สวัสดีครับ กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ วันนี้เราจะพาไปชมวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ ที่บ้านน้ำกลาย อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นี่แหละครับ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ใน หุบเขานะครับ อยู่บนภูเขา ซึ่งห่างจากตัวเมืองไปประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ ที่นี่ก็ยังมีการใช้วิถีชีวิต อย่างชาวบ้านชาวบ้านอยู่นะครับ ซึ่ง ทางเหนือเนี่ยในในฤดูหนาว ชาวบ้านก็จะนิยมมานั่ง ล้อมวง ผิงไฟกันนะครับ ในระหว่างที่ ผิงไฟกันหนาวเนี่ยนะครับ เราก็จะหา ไม้ไผ่นะครับ มาทำ ข้าวหลามนะครับ เผานะครับ แล้วก็แจกจ่ายนั่งกินกันนั่งคุยกันนะครับ ไปตามวิถีชีวิต ชาวบ้าน นะครับ เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับว่าข้าวหลามชาวบ้านนะครับ แบบบ้านๆเลยนะครับ เขาทำกันยังไง นะครับทำกันง่ายๆนะครับ กินกันง่ายๆ รสชาติดีอร่อยนะครับ ครับเมื่อเราได้ไม้ไผ่มาแล้วนะครับ เราก็จะนำมาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำข้าวเหนียวถั่วดำที่แช่ไว้นะครับ กรอกลงไปในกระบอกไม้ไผ่ หยอดตามด้วยน้ำกะทิ จะเป็นหัวหัวกะทิก็ได้นะครับ แล้วก็อุดด้วยกาบมะพร้าวหรือว่าใบตองก็ได้ครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาย่างไฟนะครับ รอจน มันสุกนะครับ ไม้ไผ่ที่ใช้ทำข้าวหลามนะครับ ทางทางเหนือนี่จะเป็นไม้เฉพาะ ในการทำข้าวหลามนะครับ คือไม้ไผ่จะมีเยื่อนะครับ จะไม่เหมือนภาคกลางที่ใช้ไม้ไผ่กระบอกใหญ่ๆ
ปอกได้มาได้นะมันมีอย่างก็ได้เนาะนั่นน่ะของเปิ้นน่ะ
อย่างพอขับไส้มัน
เอ๊ะ
ใส่กะทิอันเดียว
ใส่กะทิอ่ะ
เปล่า
เปล่า
ถั่วดำมาใส่แหละถั่วดำ
ถั่วดำบ่ได้ใส่ครับ
แล้วหมูใส่อะ ใส่ข้าวกำมาสูงข้าวกำเต้ย
แต่แล้วแต่ว่า ใครจะ อันสูตรไผสูตรที่ว่าเขาจะเนี่ยใส่จะใส่ก็ได้ครับใส่ได้หมดอ่ะ ไอ้ถั่วดำ เดี๋ยวนี้มันบ่ได้ใส่ นะ
เหลือห้าเออเหลือห้าขอบ
โอ้บ่ได้กินมื้อแล้วนี้ข้าวหลามเผาสดๆนี่
ครับ
เนาะ
ตักน้อยๆก็มีตักนัก
ข้าวหลามเมืองที่นี่ล้ำนะ
ครับล้ำครับ
มันบ่เหมือนที่เขาขาย
หมุนอันนี้ให้เปิ้นแล้วก็ให้เปิ้นจิ้ม จิ้มก็ว่าจะได้
บ่ติดเตียแล้วนะ
นั่นมีไหนนั่นมันมีเตี้ยไหนนะ
เอาครับคนไทยคนไทยจิ้มก่อน
ตัวก้นแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับกันโอเค
เอ้ยมันบ่ค่อยติดเตี้ยนะ
โอเคครับขอบคุณครับ
อันไหนต้นมันดี บอกตึงนุ่มแบบใช่
เดี๋ยวนะ
มันจะได้
ข้าวหลาม นุ่ม
ไงครับข้าวหลามอันนี้ออกมาจากกระบอกไม้ไผ่นะครับ
ไอ้ติ๊กขอข้าวหลามแกพุ่น
จะมีเยื่อเยื่อไม้ไผ่หุ้มอยู่นะครับอันนี้จะเป็น
ข้าวหลาม
ไม้ที่ใช้ทำเขาเรียกเป็นไม้
แกก่อนนะครับก่อนนะครับ
สำหรับทำข้าวหลามโดยเฉพาะนะครับจะมีทางภาคเหนือนี่แหละครับ
บอกข้าวหลาม
อันนี้ทำแบบพื้นเมืองเลยนะครับ
แก
เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ
ปาก
อืม หอมอร่อยมาก ข้าวใหม่
อันนี้ซุปอ่ะ อะไรกับมาติดเตี้ย
แบบชาวบ้านชาวบ้านนะฮะอร่อยรสชาติดี
ยี่บ่ได้อันนี้ฮะบ่ฮ้อนนะมันบ่อุ่นจ้ะ
เอ่อมันไม่เหมือนข้าวหลามที่มีขายตามร้านทั่วไป ลองชิมดูนะครับ หากินยากนะครับเดี๋ยวนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับกินเที่ยวอ๊อตเหมียวทัวร์สวัสดีครับ